สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเมย์ อายุ ยี่สิบห้า ปี ช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวแล้ว ฉันเป็นแค่สาวชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง พ่อแม่มีอาชีพทำนาทำไร่ เสร็จจากหน้านาก็ปลูกผักขาย ใช้ชีวิตที่เรียบง่าย เช่นกันวันนี้ ฉันก็นำผักใส่ตะกร้ารถจักรยานแล้วปั่นรถคู่ใจไปตามถนนลูกรัง มุ่งหน้าไปขายตามบ้านเรือนเพื่อนบ้านคนอื่นๆ ทุกคนในหมู่บ้านนี้ฉันรู้จักดีและทุกคนก็รู้จักฉันเป็นอย่างดีเหมือนกัน ผักไหมจ๊ะลุงหนาน ขยันจังเลยเม ใครได้ไปเป็นลูกเมียนี้ โชคดีตลอดชีวิตเลยนะ ลุงหนานพูดพลางหัวเราะ ฉันได้แต่ยิ้มตาม แม้ลุงหนานฉันยังต้องทำมาหากิน ยังไม่มีคนถูกใจเลยจ้ะ รอให้ถึงวันนั้นก่อนเถอะ วันนี้ลุงหนานจะรับผักคะน้าหรือผักชีไหมจ๊ะ ผักชีงามมากๆเลย ฉันปลูกเองกับมือเลยนะ รับรองปลอดสารแน่นอน จัดมาเลยหลาน ลุงกำลังอยากกิน ผัดคะน้าน้ำมันหอยพอดีเลย ผักที่เหลือลุงเหมาหมดเลยนะ จะเอาไปฝากเพื่อน ขอบคุณมากจ้ะลุงหนาน อุดหนุนฉันตลอดเลย ฉันกล่าวขอบคุณลุงหนาน แล้วกลับบ้านด้วยความสบายใจ พอถึงบ้าน แม่บอกว่ามะนาวโทรหาฉัน มะนาวเป็นเพื่อนรักฉันเอง ฉันจึงรีบโทรกลับทันที มะนาวเหรอ โทรหาฉัน มีอะไรเหรอ ฉันกำลังคิดถึงมะนาวพอดีเลย พอฉันไม่โทรหาก็คงไม่คิดถึงฉันใช่ไหม ฉันโทรมาชวนไปงานแต่งงาน แกรู้ไหม ว่าไอ้ป่าจะแต่งงานแล้วนะ อ้าวเหรอ ทำไมแต่งสายฟ้าแลบแบบนี้ล่ะ วันก่อน ไอ้ป่าก็โทรมาไม่เห็นมันว่าอะไรนี่นา แกอำฉันใช่ไหม ใครจะอำแกล่ะ จริงๆ มันโทรหาฉันเมื่อวานเอง บอกให้ชวนแกด้วย รู้สึกว่าคนที่มันจะแต่งงานด้วย อายุหกสิบสองปีแล้วนะ หา หกสิบสองปีเหรอ นั่นมันรุ่นคุณตาหรือไม่ก็คุณปู่แล้วนะ ก็ใช่นะสิ รู้สึกว่าเพิ่งเกษียณได้สองปีแล้ว ลูกก็ไม่มี รู้จักกับไอ้ปามาหลายปีแล้วล่ะ ที่สำคัญเขายังไม่เคยแต่งงานมาก่อน มัวแต่ทำงาน พอเกษียณคงกลัวว่าจะไม่มีใครดูแลตอนเจ็บไข้ได้ป่วย บวกกับไอ้ปาอยากออกจากบ้าน ไม่อยากอยู่กับป้าของมัน เพราะช่วงนี้ทะเลาะกับป้าบ่อยมาก มันคงไม่มีอะไรจะเสียแล้วล่ะ แล้วไอ้ปามันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ฉันเริ่มเป็นห่วงปาแล้วสิ ทำไมมันไม่โทรมาหาฉันเลย ถ้ามันไม่มีที่ไปก็มาอยู่กับฉันได้ เพื่อนคนเดียวฉันดูแลได้อยู่แล้ว พ่อแม่ฉันก็มีแค่ฉันคนเดียว ถ้ามันอยู่กับฉันนะ พ่อกับแม่ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ฉันเป็นห่วงมันจริงๆเลย แต่ฉันก็เห็นมันพูดคุยสนุกสนานเหมือนเดิมนะ ดูมันร่าเริงมากๆ ไม่เหมือนเดินคลุมถุงชนเลย มันบอกผู้ชายคนที่มันจะแต่งงานด้วย แต่ก่อนตอนที่มันยังวัยรุ่น มันก็แอบชอบเขามาก่อนนะ เห็นว่าผู้ชายเป็นคนดีมากๆ จริงเหรอ งั้นเราจะไปวันไหนเหรอ มันจะแต่งงานอีกสามวันข้างหน้า อ้าว ทำไมเร็วขนาดนี้ล่ะ เอางี้ พรุ่งนี้เราเดินทางไปก่อน แล้วกันเนาะ เดี๋ยวฉันจะขับรถไปรับแกเอง โอเค งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะเพื่อน โอเคจ้ะ วันนี้ทั้งคืน ฉันก็ยังนอนไม่หลับ นอนกระสับกระส่ายไปเรื่อย ครุ่นคิดแต่เรื่องของปา ถ้าฉันเป็นปา อยู่กับป้า ที่คอยให้ปาหาเงินให้ใช้ แล้วยังต้องมาทำงานบ้านสารพัดสารเพ เจอแต่หน้าบึ้งตึงแบบนี้ทุกวัน ฉันคงประสาทกินแน่ๆ ป้าของปาคงบังคับให้ปาแต่งงานกับชายชราคนนั้นแน่ๆ ฉันคิดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อย อย่างอดที่จะสงสารปาไม่ได้ จนเผลอหลับไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ พอรุ่งเช้าก็รีบอาบน้ำแต่งตัว เตรียมเดินทางไปหาปากับมะนาว ไม่นาน มะนาวก็มารับฉันที่บ้าน เราสองคนขับรถ มุ่งหน้าสู่บ้านของปาที่อยู่อีกอำเภอหนึ่ง พอไปถึงบ้านของปา ฉันเห็นปารีบวิ่งมาจากบนบ้าน แล้วเราก็โผล่เข้ากอดกันทันที ปาเป็นไงบ้าง ฉันสบายดี ขอบใจมากนะเพื่อน ที่มาร่วมงานแต่งของฉัน ฉันเตรียมชุดเพื่อนเจ้าสาวไว้ให้แกสองคนแล้วล่ะ ปาพูดด้วยรอยยิ้ม สดใส ฉันสังเกตเห็นรอยยิ้มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขของเพื่อน หรือว่าฉันจะคิดมากไป ปากับผู้ชายวัยเกษียณคนนั้น อาจจะชอบกันจริงๆก็ได้ ปา มีอะไรให้ฉันช่วยไหมจ๊ะ ไม่เป็นไรจ้ะ แค่พรุ่งนี้พวกเธอทำตัวให้สวยน้อยกว่าฉันก็พอ แล้วเราสามคนก็หัวเราะพร้อมๆกัน ไปเถอะ ฉันจะพาไปห้องของฉัน เราไปลองชุดกัน แล้วเราสามคนก็ไปที่ห้องของปา ห้องของปาสวยมากๆ ว้าว ห้องหอสวยจังปา ก็เจ้าบ่าวของฉันน่ะสิ เขาทุ่มเงินตกแต่งใหม่ทั้งห้องเลยนะ เราจะพักอยู่ที่นี่สามคืนตามประเพณี เสร็จแล้วฉันจะย้ายไปอยู่กับเขาที่บ้านของเขา จริงหรอ ดีแล้ว แกจะได้มีชีวิตใหม่เป็นของตัวเองสักที นี่แกไม่ได้ถูกบังคับให้แต่งงานใช่ไหมปา ไม่เลย ฉันคุ้นเคยกับลุงนาทีเป็นอย่างดี ก็ลุงนาทีนี่แหละ ที่ส่งเสียฉันจนฉันเรียนจบ ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า ลุงนาทีจะชอบฉัน เมื่อวันที่ฉันรับปริญญา ลุงนาทีมาสารภาพรักกับฉัน ซึ่งฉันก็แอบชอบเขามาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วล่ะ ฉันเลยแอบคบกับลุงนาทีเงียบๆ ก่อนหน้านี้ป้าของฉันจะให้ฉันแต่งงานกับลูกชายร้านขายผลไม้ที่ตลาด ฉันไม่ยอม ฉันบอกว่าฉันมีแฟนแล้ว ป้าเลยบอกว่าให้แฟนฉันมาสู่ขอ แล้วให้รีบแต่งงานออกเรือนไปไวๆ ฉันเลยไปเล่าเรื่องให้กับลุงนาทีฟัง เขาเลยรีบมาสู่ขอฉัน ทีแรกป้าก็ไม่ยอม แต่ลุงนาทีให้ค่าสินสอดเยอะเอาการ ป้าเลยยอม ฉันเลยต้องรีบแต่งแบบกระทันหัน ฉันจับมือปามากุมไว้ ฉันดีใจด้วยนะปา อย่างน้อยๆ แกก็เจอกับคนที่แกรัก แล้วเขาก็รักแก ฉันอยากรู้จริงๆ ว่าแฟนแกมีดีอะไร แกถึงได้แอบชอบเขาตั้งแต่เด็กๆเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้แกก็จะรู้เองเม ลองใส่ดูสิ ชุดเพื่อนเจ้าสาว ฉันเลือกเองเลยนะ สวยมากๆเลยล่ะ แล้วพวกเราก็ลองชุดกันอย่างสบายใจ พอถึงวันแต่งงาน ขบวนขันหมากโห่ร้องมาแต่ไกล ถือเป็นขบวนที่ใหญ่เอาการ เพราะแฟนปาเป็นคนกว้างขวาง ฉันเห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดเจ้าบ่าว ผ้าไทย สีขาวสะอาดตา ดูมีสง่ามากๆ และที่สำคัญยังหนุ่มมากๆด้วย ไม่เหมือนกับชายชราอายุ หกสิบสอง ปีเลย เมื่อตอนอายุยังน้อยคงดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี รอยยิ้มของเขาดูมีเสน่ห์มากๆ ดูเขาจะรักปามากๆด้วย สาวเล็กสาวใหญ่ต่างอิจฉากันระนาว มิน่าล่ะ ปาถึงได้มีความสุขมากๆในวันแต่งงานแบบนี้ ฉันอดที่จะรู้สึกดีใจแทนปาไม่ได้เลย ฉันแอบกระซิบข้างๆหูของปา ดีใจด้วยนะปา ขอให้ปามีความสุขมากๆนะเพื่อนรัก ขอบใจมากจ้ะเม ปาก็ขอให้เมพบคนที่ใช่เร็วๆนะ แล้วเราสองคนก็ยิ้มให้กันอย่างมีความสุข หลังงานแต่งเสร็จสิ้นลง ทำเอาฉันเมื่อยขาไปหมด ฉันจึงเดินออกมาหาดื่มน้ำและรู้สึกหิวขึ้นมาทันที มะนาวก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ระหว่างที่ฉันกำลังมองหามะนาว ก็มีคนยื่นจานขนมมาให้ เป็นขนมไทยสองสามชิ้นอยู่ในจานเล็กๆ จัดจานได้น่ารักมาก ฉันกล่าวขอบคุณแล้วกินขนมทันที อร่อยไหมครับ ฉันส่งยิ้มให้เขาแทนคำตอบ เพราะขนมเต็มปากอยู่ ทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงเรียกจากด้านหลัง อ้าว แทน ไปไหนมา ฉันมองหาแกตั้งนาน ลุงนาทีสามีหมาดๆของปานั่นเอง อ้าว มาแล้วเหรอครับ พี่นาที ยินดีด้วยนะครับ เห็นพี่ยุ่งๆอยู่เลยไม่อยากรบกวน เป็นไง เกษียณปีนี้แล้วเหรอ ใช่ครับ ตอนนี้ผมก็เข้าสู่วัยชราตามพี่มาติดๆแล้วนะครับ พวกเขาคุยกันทำเอาฉันแทบอึ้ง ด้านหลังลุงนาทียังมีคนเดินเข้ามาอีกสามคน ส่งเสียงร้องตะโกนมาแต่ไกล เฮ้ยนาที มัวคุยอะไรกันอยู่ เราไปปาร์ตี้สละโสดให้เจ้าบ่าวคนใหม่ดีกว่านะ เดี๋ยวฉันไปเรียกเจ้าสาวของฉันก่อน พวกแกรอฉันอยู่นี่นะ หนูเมย์ ช่วยคุยกับเพื่อนๆของลุงรอหน่อยนะ เดี๋ยวลุงไปเรียกปาก่อน ได้ค่ะลุงนาที โอ้แม่เจ้า นี่ชายชราทั้งห้าคน เป็นทั้งเพื่อนรุ่นเดียวกันและรุ่นน้องของลุงนาทีจริงๆเหรอเนี่ย คนสมัยนี้ไม่ยอมแก่กันเลยเหรอ ถึงอายุจะหกสิบหรือเลยหกสิบกันไปแล้ว แต่ก็ยังหล่อและดูดีทุกคนมากๆเลย ฉันสักอยากมีแฟนอายุหกสิบวัยเกษียณเหมือนยายปาซะแล้ว คิดอะไรอยู่ล่ะครับ อ๋อ เปล่าค่ะ ผมชื่อแทนนะครับ เป็นลูกน้องพี่นาที จะเรียกผมว่าน้าหรือลุงก็ได้นะครับ ฉันมองไปที่ใบหน้าของเขา แล้วพูดอย่างอายๆว่า งั้นฉันเรียกพี่แทนได้ไหมคะ จากนั้นก็มีเสียงแซวมาจากด้านหลัง เฮ้ยเจ้าแทน เป็นไง เจอเนื้อคู่ก็คราวนี้แหละ ทำเอาฉันกับเขาสองคนหน้าแดงไปหมด เอ่อ เดี๋ยวผมจะแนะนำพี่ๆให้รู้จักนะครับ นี่คือพี่ฟัก พี่กบ พี่พมร แล้วก็พี่ทรงเดชครับ ฉันยกมือไหว้ทุกคน พวกเราทุกคนเกษียณกันหมดแล้วครับ กลายเป็นวัยชรากันหมดทุกคนแล้ว พูดพลาง หัวเราะพลาง เฮ้ย ใครเป็นวัยชราวะ ชราแค่ในนามบัญญัติเว้ย แต่ตัวจริงเนี่ย เอาเด็กหนุ่มๆวัยรุ่นมาเทียบได้เลย เรากินขาด น้อยๆหน่อยไอ้ฟัก ถ้าหล่อจริง ป่านนี้คงแต่งงานมีลูกมีเมียไปแล้ว นี่เกษียณแล้วยังหาเมียไม่ได้เลย แล้วทุกคนก็ส่งเสียงหัวเราะพร้อมๆกัน ฉันอยู่ท่ามกลางชายวัยชราทั้งห้าคน ที่ยังหล่อและดูดีสุดๆ เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ กับเรื่องสั้นของโรส จบแล้วนะคะ ฝากกดติดตามให้โรสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ